สวัสดีค่ะ วันนี้จะทำข้าวมันไก่
น่ารักมากเลยอ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ไก่เฮานึ่งเอานะจ๊ะบ่ต้มเอาเด้อค่ะ สาม สามน่อง เดี๋ยวรอให้ไก่สุกก่อนเนาะจะมาเบิ่งกัน ระหว่างถ้าไก่สุกเฮาก็มาตำน้ำจิ้ม นี่ก็สิมีพริก พริกแล้วก็ พริกแล้วก็ ขิง เดี๋ยวตำก่อนนะคะ ปึ๊บ มา มาปรุง ปรุงน้ำจิ้ม น้ำ เขาเรียกอะไรเขาเขาเรียกน้ำ
อืมกิน
น้ำจิ้ม น้ำจิ้มข้าวมันไก่ อย่าขยับมาก นิ่งๆ ใส่น้ำตาลปี๊บ
กี่นาทีแล้ว
กะเอานะ
กะ
กะกะ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป แล้วตำขิงละเอียดแล้วเนาะ
หนูตอนที่ตอนที่แม่มาให้หนูถือกล้องอ่ะหนูนึกว่าแม่กดไปอยู่
ไม่ใช่ พักไว้ก่อน ใส่น้ำตาลปี๊บก่อน
อย่าโคกแตกอีกนะ
มันไม่เดิน ไม่โดนตรงครกอะเข้ามาอีก เออ เข้า เออ มือกล้องก็จะสั่นนิดนึง
โคกแตก
ไม่เป็นไร มีตังค่อยซื้อใหม่ ใช้ไปก่อน อันนี้น้ำตาลปี๊บนะคะ
ตำขนาดไหน แม่ทำไร
ข้าวมันไก่ไง แต่ว่าข้าวนี้จะไม่
อืม
ไม่หุงข้าวมันนะ หุงข้าวธรรมดา เพราะว่าหม้อหุงข้าวเรามันจะเสีย <laughs> ไม่อยากหุง ไม่อยากหุงใส่เครื่องมันมาก
แต่หนูว่าเครื่องมันมันอร่อยนะ
มันอร่อยแต่ว่า เอ้า เต้าเจี้ยวเราไม่มีเลยเนี่ย ไม่เป็นไร
ไม่ได้อยู่ในนั้นหรอ
ใส่
เต้าเจี้ยนนี่คือไอที่เหลืองๆปะ
ใส่ที่เป็น ที่เป็นถั่ว เอ้า เต้าเจี้ยวเราหมดแล้วเหรอ
ไม่รู้ เร็วจัง
เดี๋ยวค่อยไปซื้อเต้าเจี้ยวมาใส่ ปึ๊บ เดี๋ยวพักไว้ก่อน เดี๋ยวไป
เดี๋ยวเรากดพักให้
โอเค ใส่เต้าเจี้ยว
แล้วเต้าเจี้ยวมาจากไหน
ไปซื้อมาสิ มันหมดเราก็ต้องไปซื้อ
นี่นะเขาเรียกว่าเต้าเจี้ยว
ใช่
อืม
แล้วก็กะกะเอาว่าเราทำกินเอง ตาเด็กเต้าเจี้ยวสูตรหนึ่ง
แต่หยุดวันเสาร์แล้ว
เอามะนาวมาบีบก่อนด้วยล็อกไว้ก่อน มีขั้นตอนสุดท้ายแล้วบีบมะนาว
เปรี้ยวตา เปรี้ยวตา
พอก่อน นี่ น้ำจิ้ม น้ำจิ้มข้าวมันไก่สาวยโส เสร็จแล้ว ต่อไปเรามาดู ไก่ โอ๊ย มันได้สุกปิดไว้ก่อน รอไก่สุกก่อน นี่หม้อน้ำซุป อันนี้ก็จะเป็นน้ำซุป มีลูกชิ้น นี่ หัวไชเท้า รากผักชี น้ำซุปนะคะ น้ำซุป ต้มไปเรื่อยๆ ต้มเรื่อยๆ พอไก่สุกแล้วก็กิน เนี่ยเสร็จแล้วข้าวมันไก่จ้า พร้อมกินได้เลย สวยงาม